สวัสดีครับแม่คิดครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผมเขยอีสานใต้ครับวันนี้ผมมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันของแม่คิดในงวดของวันที่1 เม.ย.68ครับคลิปนี้เป็นคลิปที่2ก็คือโค้งสุดท้ายของแม่คิดครับท่านผู้ชมครับ ในงวดที่ผ่านมาเลขของคุณแม่คิดก็เข้าตรงๆเลยครับก็คือ63เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับเลขที่คุณแม่ฝันเห็นเลขหลักกิโลครับที่มันมาตันทางอยู่เนาะแม่
จ้ะ
93 63ครับท่านผู้ชม ครับ โอเคครับในงวดนี้โค้งสุดท้ายคุณแม่บอกว่าได้แนวทางตัวเลขความฝันแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังความฝันของคุณแม่คิดด้วยกันครับท่านผู้ชมครับ วันนี้คุณแม่ก็ไม่ได้ไปหาหอยเนาะ
บ่ได้ไปค่ะ
ครับ
ตั้งแต่มื้องานศพแล้วบ่ได้ไปข้าเมื่อยอยู่
อ๋อครับครับก็คือเวลาคุณแม่ไปหาหอยนี่คุณแม่ไปหาแถวใดครับแม่
พู้นแถวบ่เขตพุ่น
ก็คือแถวอำเภอบัวเชษ
จ้ะ
อำเภอบัวเชษนี่คือบ้านของคุณแม่เนาะ
จ้ะ
ครับแต่คุณแม่คิดมากรีดยางอยู่ที่อำเภอภูสิงห์เรา
จ้ะ
ครับก็อยู่ที่นี่หลายปีแล้วเนาะ
5 ปี
ครับ ก็เหมือนที่นี่ก็เหมือนบ้านแล้วเนาะแม่
จ้ะ
ครับแล้วก็ สะดวกสบายด้วยเพราะว่ามันอยู่ตรงตัวอำเภอพอดี
จ้ะ
ครับ โอเคครับ เดี๋ยวให้คุณแม่เล่าความฝันเลยเนาะ
จ้ะ
ครับฝันผ่านมากี่วันแล้วนะแม่
ฝันมาได้3คืนล่ะ
3 คืนแล้วเนาะครับโอเคครับเริ่มเล่าเลยเนาะครับ
จ้ะ จ้ะ
ครับผม
อันฝันว่ากุมารนั่นเพิ่นสิไปแล่นว่าวแข่ง กุมารก็เป็นน้องฮักเนาะเพิ่น ก็เลยว่าเอื้อยมาเป็นอัน จับหางให้น้องแน่เพิ่นว่าก็เลยไป มันสิอันเจ้าสิไปแข่งกับไผล่ะกุมาร อุ้ยแข่งกับหมู่ติแต่บ่าวเขานั่นมีแต่โตดังๆได้เพิ่นว่า อันของเจ้าดิ ของข่อยก็ไปบูชานำหลวงปู่เพิ่นน่ะหลวงปู่สวงไปบูชาของปู่สวง เอาสีใดล่ะแม่เลยว่า เอาสีเหลืองที่ละเอื้อยเพิ่นว่าจั่งซี้แม่ก็เลยว่าเอาเขียนเอาสีเหลืองสนะแท้แม่เลยว่าจั่งซี้
ครับ
ก็เลยว่าเพิ่นก็เลยว่าเอื้อยเป็นผู้จับหางมันเด้อ แล้วเบิ่งของเจ้าของนำมันสิหลงของเขา บัดนี้เพิ่นก็ว่าโอ๊ยบ่ให้หลงดอกเพิ่นว่าเดี๋ยว น้องสิเขียนอันเลขไว้อย่าให้หลงเขาเพิ่นว่า ก็เลยเขียนไว้เพิ่นก็เขียนให้แม่เนาะ เพิ่นก็เขียนให้แม่ บัดนี้เพิ่นก็เขียนไว้ 929บัดนี้ในหางมันก็14หางสุดมันก็15เพิ่นเขียนไว้นั่น
ครับ
จับเด้อเอื้อยจับเด้อเพิ่นนะ เอ้ยอันแม่ก็เลยว่าจ้าจ้าเดี๋ยวเอื้อยสิจับเองไปโลดแต่เจ้าไปโลด อันก็เลยเพิ่นก็เลยว่าขึ้นไป ดึงขึ้นไปบัดนี้มันก็ขึ้นสุดของเพิ่น สุดของเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าเอื้อยอย่าให้มันถือหางกันเด้อมันสิอันพันกันเพิ่นว่ามันสิพันกันเพิ่นนะ แม่ก็เลยว่าบ่พันดอกบ่พันดอกแม่ว่า ไปไปเจ้าแล่นไปโลดเจ้าแล่นไปโลดแม่เลยว่าจั่งซี้ บัดนี้เพิ่นก็ว่า เอาเอื้อยสูขึ้นสูงแล้วสูงแล้วสุดแล้วขึ้นสุดแล้วเพิ่นนะ ขึ้นสุดแล้วเอื้อยขึ้นสุดแล้ว เออสุดแล้วก็แล่นไปอีกแล่นไปอีกให้มันชนะเขาแม่เลยว่าจั่งซี้ ปันนี้เพิ่นก็แล่นไปแล่นไปจนว่า ว่าวมันขึ้นสูงจนสุดหมู่ล่ะ แม่ก็เลยว่าเออชนะแล้วชนะแล้วแม่ก็เลยตบมือ ตบมือจนตื่น <laughs> ตบมือจนตื่นแล้วแม่ว่ามันชนะเขาแล้วนะแม่ก็จนตื่น
ครับ
ตอนนี้ก็เลยว่าเอ้ย ชนะเขาแล้วชนะเขาแล้วก็ตบมือที่ว่าชนะกันแล้วก็ชนะเขาแล้วก็ตบที่ละ ตบมือตบจนแต่ของตื่นกันยังวะตบมือนั่น
ครับครับ
ก็เลยหูเมื่อขึ้นเลยบัด
แปลว่าในรอบนี้โค้งสุดท้ายคลิปนี้เนาะคุณแม่คิดก็ฝันดี
จ้ะ
ครับแม่แล้วไอ้ที่ว่าในความฝันน้องชายของแม่นี่ที่ว่ากุมารนี่คือ
ผู้หญิงกุมารเป็นผู้หญิงน้องสาว
กุมารีบ่
กุมารเป็นแบบว่าเพิ่นไปอยู่นำปู่ขาวบัดนี้ปู่ขาวอันให้อยู่เป็นกุมารนะ
ก็คือเป็นแค่กุมารทองนี่บ่แม่แต่เป็นผู้หญิง
จ้ะ เป็นผู้หญิง
เขาเรียกว่ากุมารีเนาะ
จ้ะ
อ๋อ คือที่ไปที่มา ที่คุณแม่ฝันเห็น น้อง
จ้ะ
น้องคนนี้เป็นเด็กน้อยอยู่บ่ครับแม่
เป็น บ่มันก็ซุมื้อนี้ก็59ล่ะ
โอ้ก็คือว่าแต่เขาเรียกว่า กุมาร
กุมาร
ก็คือเขาไปเข้ากับเป็นลูกศิษย์กับปู่ขาว
จ้ะ
คนที่แม่คิด เคารพ
จ้ะ
ครับแต่ปู่ขาวนี่ก็เสียชีวิตไปแล้วเนาะที่ว่า
เสียชีวิตไปแล้ว
เป็น ห่มขาว
ห่มขาว
รักษาศีลเนาะ
จ้ะ
ครับ ก็คือเขาเอาน้องสาวของแม่คิดเนี่ยไปอยู่ด้วย
จ้ะ
แล้วคราวนี้ ให้ รักษาศีล
รักษาศีลแทนเพิ่น
ครับ แต่เขาตั้งชื่อให้ว่าเป็นกุมาร
กุมาร
ครับมีเข้าทรงมีอะไรไหมแม่
บ่แต่
บ่มีเนาะ
บ่มี
อ๋อ
บ่ได้เข้าทรงแต่ว่าเพิ่น
แต่
แต่เพิ่นอันเป็นกุมารแต่เพิ่นกุมาร
คือแม่เอิ้นเพิ่นว่ากุมาร
จ้ะ
เพิ่นมีเส้นจังซี่บ่ครับ
มีเส้น
ก็คือในเรื่องจริงเนี่ยเนาะ
จ้ะ
ครับคุณแม่เพิ่นอายุ59ปี
จ้ะ
คุณแม่มาฝันเห็นน้องสาวของตะขอครับท่านผู้ชมเรียกว่ากุมารเนาะ
จ้ะ
ครับแล้วคราวนี้ คือเขาชวนแม่คิดไปแข่ง
แข่งว่าว
วิ่งว่าว
จ้ะ
ครับแล้วว่าวที่ได้มานี่ก็คือเป็นว่าวที่
ของปู่สวงบูชาก็ซื้อมาจากปู่สวง
ของหลวงปู่สวง ครับไปบูชามาจากหลวงปู่ครับแล้วกุมารก็คือกุมารีนี่เนาะเขาเขียนเลขให้คุณแม่
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ก็คือใส่ที่ว่าว
ใส่ที่ว่า
ของหลวงปู่สวง
ยันหลง
ครับ ก็คือเลข929 ตรงกลางว่าว
จ้ะ จ้ะ
ครับแล้วก็ถัดลงมาตรงหางว่าวเขียน
14
14ครับแล้วก็สุดท้ายก็คือ หางสุดเลย
จ้ะ
ก็คือ15
จ้ะ
ที่คุณแม่บอกคุณแม่เห็นเลขนี่ชัดเจนบ่ครับ ชัดเจนเลย
ชัดเจนเพราะว่าแม่เป็นผู้ถือว่าวให้เพิ่นเป็นคนแล่นนะเป็นผู้ปล่อย
อ๋อ ครับครับ แล้วคุณแม่ทุกครั้งที่ผมมาเฮ็ดคลิปของคุณแม่คิดเนี่ยคุณแม่คิดบ่เคยฝันเห็น น้องคนนี้เด้เนาะ
บ่
ก็คือกุมารเนาะ
จ้ะ
คุณแม่ว่า
บ่เคยเห็นบ่เคยฝันจักเทื่อ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรก
จ้ะ
ถ้าอายุเพิ่น59
จ้ะ
อ๋อครับครับ
อายุเพิ่น59
อันนี้ก็สำคัญเนาะ
จ้ะ
ครับแต่คุณแม่คิด บอกผมว่าคุณแม่สิยึดเอาตัวเลขตัวใดนะครับ
ยึดเอาเลขต้นนี้
ก็คือเลขที่เห็น
จ้ะเฮ็ดที่ในเว้า
ที่เบ้าของหลวงปู่สวง
จ้ะ
ครับก็คือ929ครับท่านผู้ชมถ้าตัดก็เป็น92กับ
จ้ะ
99 66เนาะครับแล้วก็มี1415ครับคุณแม่ยึดเอาตัวนี้เลยครับท่านผู้ชม
จ้ะ
สำหรับคุณแม่คิดเองก็ ถือว่าเป็นคนฝันแม่นมากๆอีกท่านหนึ่งเนาะครับ หลายครั้งหลายคราวครับที่เลขของคุณแม่เข้าครับ3ตัวก็เข้ามาแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับในงวดนี้ก็ลองพิจารณาดูครับท่านผู้ชมเผื่อมีโชคมีลาภกับแม่คิดครับ ขอให้ออกเนาะแม่
จ้ะ
เพราะว่าคุณแม่คิดค่อนข้างที่จะมั่นใจไหมครับแม่
มั่นใจอยู่
มั่นใจอยู่เนาะ
จ้ะ
ครับ คุณแม่คิดซื้อลอตเตอรี่ป่ะครับแต่ละงวด
แต่ละงวดซื้ออยู่แต่ว่างวดบางผ่านมานั้น ซื้อ36
อ๋อซื้อ36มันออก63
จ้ะ จ้ะ
ครับก็เลย พลาดไปเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับซื้อลอตเตอรี่แม่นบ่ครับ
จ้ะ
ครับโอเคครับ สำหรับคุณแม่คิดเองก็สนับสนุนรัฐบาล
จ้ะ
ครับ
ซื้อแต่หลายหรอกซื้อแต่
ก็คือ
ใบสองใบนี่ล่ะ
อ๋อก็คือพอหอมปากหอมคอเนาะแม่ครับเพื่อถูกรางวัลที่1เนาะแม่เนาะ
จ้ะ แมน
ครับครับ อันนี้เราฝันเองเราก็ซื้ออยู่แล้วเนาะ
ซื้อ
ครับโอเคขอให้ออกตรงๆเนาะครับ
จ้ะ
ท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้เนาะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณแม่เล่ามาก็คือแนวทางความฝันครับให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมครับดูไว้เพื่อความบันเทิงก็ได้ครับ ผมเขยอีสานใต้ก็ขอให้โชคดีทุกท่านครับร่ำรวยเงินทองเฮงๆปังๆครับในงวดของวันที่1 เม.ย.68 นี้ครับคุณแม่มีอะไรจะพูดเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะขอให้ FC ถูกหวยรวยเบอร์ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะ
สาธุครับแม่
ปังๆจักงวดนะเด้อค่ะ
ครับ